THE CUBE คอนเทนต์ครีเอเตอร์
สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้เอ่อเรามากับ Genshin ซึ่งก็ไม่คิดว่าจะได้ทำลงเหมือนกัน อ่าวันนี้เราอยู่กับกิจกรรมใหม่ กิจกรรมพรจากสายลมและดอกไม้ ใช่ ซึ่งผมก็ เล่นไปแล้วส่วนหนึ่งนะเล่นแล้วส่วนหนึ่ง มีหลายๆตัวละครอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ เราเอาลูมิน <coughs> นั่นแหละผมจะมาเล่น โน้ตเพลงให้พวกคุณ ดู อ่ะ กดไปเลย กดไปเลย ทดสอบหน่อยแล้วกัน ก็ถือว่าได้แบบได้รีอะไรอย่างนี้ นั่นก็ <coughs> เพลงแรกเลยนะครับผม เอาแบบ ยากไป เอายากกับ master นะ เอายากกับ master ก็เห็นแล้วกัน ผมก็มาแก้ damage แล้วมาแก้ตรงแก้ดาวบ้างผมปรับปุ่มเป็น เอ เอส ดี แล้วก็พวกศรล่างซ้ายขวา โอมาดีครับ ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ ได้แก้มือที่ที่เห็นได้คะแนนผมน้อยก็คือ อันนี้คือเพลงแรกๆที่ผมเล่นนะ ก็เลยได้น้อย ผมจะขอแบ่งแต่ละเพลงเป็นแบบแบ่งเป็นเพลงเป็นเพลงได้ปะครับ ผมจะซอยลง ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเกือบหลุด เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเอาหลุดไปแล้วหนึ่ง สองปึ๊บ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  ถ้าใครเล่นในคอมแล้วแบบว่าลำบากก็ลองปรับตามผมก็ได้นะครับ ไอ้ลูกศรพวกนั้นผมว่ามันน่าจะง่ายกว่า เพราะเราจะได้แบบแบ่งมือ แล้วเราก็พลาดไปแล้วเพราะเรากดผิด เฮ้ย ก็มาดีครับ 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 เพลงพวกนี้ยังไม่ยากนะ ผู้คนต้องไปเห็นเพลงพวกแบบว่ายากๆใช่ไม่ยากแต่เราก็พลาดไปแล้ว โอ้ย เฮ้ย ฮึบ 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 เฮ้ย ฮึบ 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 ชืบ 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 ปุ๊บ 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 นี่ไง เราโคตรเก่ง เอ้ย อ่ะ กดผิด ปึ๊บ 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 ชืบ เป็นไง สามพันเอ็ด เป็นไง ผมเพิ่มขึ้นมานะ ผมโซผมเก่ง ผมพลาดแค่เก้า ใช่ไหม พลาดแค่ ไม่มีอะไร มันก็แค่ สิ่งที่คนอาจจะไม่เห็น เพลงต่อไปกันเลย มาผมจะโชว์ skill ถ้าเพลงพวกจะยากข้างล่างตรงโน้นมันเล่นสนุก เชื่อผม คุณต้องมาเล่นกิจกรรมนี้ใครยังไม่เล่น รีบเล่นเลย สนุกมาก มีกิจกรรม มีถ่ายรูป มีวิ่งตรงเก็บบอลลูนกับคนอื่นได้ด้วย แล้วก็ กิจกรรมเพลงตรงนี้สำหรับผมว่าสนุก อะไรที่ทำให้เป็นพิมพ์เราพังได้ดี ใช่ เป็นพิมพ์อาจจะพังได้ ปึ๊บปึ๊บแล้วไง ผมไม่พลาดไง แล้วดูผมไม่พลาดไง แค่นั้นแหละ อ๋อ อ่ะตาของฉัน อ่าไม่นะ กดไม่ทัน เออจะพลาดแล้วอะหรือว่าเราพลาดเราจะมาพลาดเยอะขนาดนั้น โอ้ย ชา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 ฮ่าฮ่า ชา ชาเอ้ย เอาไอ้เฮ้ยเอาเอาปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังได้อยู่ยังยังได้อยู่นะฮะ ยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะ <coughs> เออ แล้วก็ถ้าเสียงไมค์ผมมันไม่ดีก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมก็ไม่รู้จะแก้มันยังไงเหมือนกัน ผมก็ลองเปลี่ยนไมค์แล้วเปลี่ยนหูฟังแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย นี่ไง เป็นไงผมโคตรเก่ง นี่เก้าสิบสองนะเป็นไง เนี่ยก็พวกเนี้ยเรียกว่าสนุกทุกคนลองมาเล่นกันดูแต่ผมก็จะแบ่งเป็น part เป็น part ไปนะครับผม แล้วก็แนะนำกิจกรรมด้วยนะครับนี่คือกิจกรรมอ่า ที่เอาไว้เล่นพิณนะเราเล่นพิณตรงนี้เป็นกิจกรรมที่เราจะได้กล้อง กล้องไอ ตรงนี้อ่า กล้องกล้องกล้องตัวนี้เป็นกล้องกิจกรรมที่เราจะได้มา ใช่ ก็ตรงนี้ครับผมตรงนี้จะเป็น ไอ้บอลลูนวิ่งบอลลูนกับเพื่อนได้เนี่ยตรงนี้แล้วก็ทำ quest ไปแล้วก็เล่นตรงบอลลูนตรงนี้ผมก็เล่นไปแล้วส่วนหนึ่งนะแต่ว่าตรงนี้ ไม่ยากเท่าไหร่นะก็จะมีกิจกรรม กับเพื่อนได้ผมเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็เลยได้คะแนนง่ายขึ้นนะแล้วเขาก็แจก เขาแจกดาบด้วยนะทุกคนทุกท่าน คนที่ดู เอ่อ ไม่ใช่ตรงนี้ไอ้อันนี้คือเราสามารถเอาแต้ม ticket พวกนี้มาแลกของได้ ใช่ แล้วก็มันแจกดาบอยู่ตรง ตรงไหนนะถ่ายภาพหรือเปล่า ไม่น่าใช่เออแต่เขาแจกอยู่สักที่ใช่ไหมผมก่อน อ๋อนี่นี่ดาบเล่มนี้ ดาบชุดเฟิร์มบอกชำนาญธาตุแล้วก็เขาก็แจกของขัดห้าเลยนะในร้านค้า เราสามารถเอาดอกไม้ตัวนั้นไปขัด พอผมขัดไปแล้วสอง แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะให้ใครใส่ แล้วก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันอนาคตได้ใส่เนี่ย แล้วก็ขอจบไม่เพียงเท่านี้นะครับไม่เจอกัน